ใหญ่มา
โอเค ไม่รู้ว่านั่งอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าไหนคะอ๋อสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย เอ่อละครก็น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้านะคะ รวมถึง part ของภาพยนตร์ก็คงจะได้เห็นกันในปีหน้าเช่นเดียวกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเอ่อรู้สึกว่าอิงล็อตในปีที่แล้วกับปีนี้เรามีการเจริญเติบโต ใช้ว่าคำนี้เลยเหมือนต้นไม้เลยค่ะ เจริญเติบโตไปในทิศทางที่เราสองคนต่างก็มีความฝันในด้านของการเอ่ออยากจะแสดงละครแสดงภาพยนตร์นะคะ อย่างที่น้องบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเราก็คือป๊าป๊าหรือว่าบอสณวัฒน์นั่นเองนะคะ ที่ช่วยผลักดันให้เราทำความฝันของพี่ฟ้านี่คือทางด้านของการเป็นร้องเพลงนะคะ แล้วก็ละครหรือว่านางงามก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มที่จะ complete ณตอนนี้ก็สามารถเรียกพวกเราได้ว่าดาราสาวเต็มตัวได้แล้ว ตอนนี้ก็คือแบบเป็นดาราสาวแล้วนะอ่ะมาดอกไม้ <laughs> เข้าซีน
ทำไมมาผิดจังหวะ จริงๆจะให้ตั้งแต่ร้องเพลงเมื่อกี้แต่หาจังหวะไม่ได้ก็เป็นดอกกุหลาบสีขาวที่พี่ฟ้าชอบ
อืม ค่ะ
ยี่สิบห้า ดอกนะคะ ก็ห้าบวกสองรวมกันเป็นเจ็ดเป็น lucky number ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็เป็น เลขของความโชคดีก็ขอให้ต่อจากนี้ไปมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้พี่ฟ้าโชคดีในทุกๆเรื่องต่อจากนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอ่ะเดี๋ยวขอทีมงานมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันสลับกันไปสลับกันมาขอบคุณค่ะอ่ะหนูต้องอันนี้เป็น
ว่าแล้วทำไมทานตะวันขาดตลาด
ดอกทานตะวันแล้วรู้อยู่แล้วว่าเราชอบดอกทานตะวันนะคะ ก็ขอให้เอ่อขอใช้โอกาสณตรงนี้อวยพรขอให้หนูประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่เอ่อมีความฝันที่อยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้สตรองเข้มแข็งแล้วก็เติบโตมาเป็นดาราสาวที่ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ พี่ก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้เอ่อเข้มแข็งแล้วก็รักษาความสดใสของพวกเราแบบนี้ไว้ตลอดไปค่ะ
ได้ขอบคุณมาก
และไหนๆก็ นี่นะ มันชัดมากเลยอ่ะ ใช้ลิปเบอร์อะไรอ่ะ
จะบอกว่าที่ลิปติดทนขนาดนี้เนี่ย ขนาดร้องไปหลายเพลงแล้วเนี่ย เพราะว่านี่เลยนะคะ for you two ค่ะ
เอ้าสีอะไรอ่ะ
อันนี้ง่ายๆสี่ศูนย์เจ็ดใช้ได้เลย
ไหนดูสิ
นี่ก็ใช้มา
ศูนย์เจ็ดปังมาก พิงมูดนะคะของอะไรอ่ะ
เอ้ย
นี่พี่ก็ทาขึ้นมาเหมือนกัน
ของ for you two ค่ะ แล้วทำไมผิวไบรท์ขึ้น
โอ้โห หนู ออร่ามันจับมันก็ไม่ได้จับกันง่ายๆ
ที่บอกว่าที่บอกว่าโดน ที่บอกว่าโดนทิ้งแล้วอุตส่าห์ไปทำผิวมานี่ทำไมผิวดีขึ้น
นี่พี่จะบอกว่าใช้จริงๆมันเป็นหัวเชื้อวิซีไฮยาซิตราเอาใหม่ซิสตราหัวเชื้อวิซีไฮยา ใช้ดีมากๆ เพราะว่าแล้วนี่นะถ้าใช้ต่อเนื่องนะ <laughs> เช้า เย็นหลังจากที่เราอาบน้ำทุกครั้งนะ ผิวมันจะ bright อันนี้ผิว bright อยู่แล้วนะ ถ้าได้อันนี้เข้าไปช่วยนะ bright หนักกว่าเดิม แล้ว ขอเสียงปรบมือให้ซิสตากับ โฟร์ยูทู หน่อยได้ไหมคะ เบื้องหลังความสวยของพี่ฟ้าและน้องในวันนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ อย่าลืมไปหาใช้กัน กลัวจะหนัก กลัวจะหนัก
มัน
<laughs> มันหนักแหละ โอเค
งั้นเดี๋ยวเราขอไปเติมสวยกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งขอไปเติมสวยก่อน
ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะไปเติมผิวสักหน่อย
เนาะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ
รู้สึกว่ามันเริ่ม drop
ได้รูปยัง
ลงนี้เลยเหรอ